โอ้ย
อืมจะมาจะมามีตัวเปิดตัวเปิด
อ๋ออ๋อ
นั่ง
อ๋อ
นั่งนิ่งก่อนนั่งนิ่งก่อน
หูการ์ดแท้
พ่อมึงตาย
อย่าง
พ่อมึงยังไม่ตาย เย้เย้ โอ้ไลท์สวอน
ฉีกเลย
เกียนเลย เฮ้ยเปิดมั่งดิ
หุบปากไป
เฮ้ยสามซองดิ
เปิดมั่งเปิดมั่ง
เอาหุบปากไป
เปิดมั่ง
สามซองดิสองร้อย
นานๆทีประธานจะได้เปิดสามสองสองร้อยอย่าพึ่งเดี๋ยวมีนาก็เปิดอีก บ่นไปก็ไม่ได้เลยขึ้นมาเปิดเปิดไม่ไม่เถอะเนี่ยเครื่องบินเนี่ย
กล่องไว้จิ้มฟัน ไหนยังไม่เห็นเลย
เครื่องบินนี่เครื่องบินเขาจองไว้แล้ว
เฮ้ยเครื่องบินเครื่องบินเครื่องบิน ใครจอง
ไอ้คุณเออไม่ใช่ใครไม่รู้
แยกให้แยกให้
ไม่ต้องแยกไม่ต้องแยกอย่ายุ่งอย่าวุ่นวาย
โอ้ไม่ได้เหรอ
สตีน
อย่าพึ่ง
เราวิ่งสตีน
อะไร
เอ่อคนที่ดูคลิปต้องขอโทษด้วยนะคนมันวุ่นวายไปนิดนึง
มึงด้วยแหละ
yes
ไหน
เมอร์เมล
จะรีบ
มุงกันทำไมครับ ร้อนนะครับเนี่ย วาดเอาออกวาดเอาออก ที่ท่านผู้ชมทางบ้านกำลังรอกูดูอยู่นะ
โหมีเคอ่ะเยอะไปเนี้ย
พี่ลง ยูทูบ ด้วย
หลายพันนะน้อง เฮ้ยมันหัก
โอ้วาซาบิโอ้
อร่อยใช่ไหมล่ะ
โหก็จะโมง
ร้าน B.shop ขายขนมด้วยนะ
โฆษณาอยู่ได้ <laughs> เฮ้ยบีเค
ถ้าคุณถามว่าทำไมเราเปิดเร็วขนาดนี้ก็ต้องบอกว่ากูขี้เกียจโพส
เฮ้ยตัดการ์ดตัดการ์ด
เอาลุ้นๆหน่อยคิดหนึ่งนะเอานะ
เอ๊ะตัวนี้ได้เกินแล้วเยอะไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
หนูโหจะตื่นเต้นทำไม ไม่ใช่แฟนที่เชียร์เกิร์ลหน่อยผมไม่อยากได้แบบ
นี่ เกะกะ
เฮ้ยเร็วๆดิ
ดอกเฟรลี่เชียร์เกิร์ลทั้งสองตัว
ขี้เกียจโพสต์แม่งนะเฮ้ยสั่นเลย
อะไรสัน
กล้อง
นึกว่าอะไร
พ่อเกียงอ่ะ
เออนั่นแหละ
นัมเบอร์ยี่สิบห้าครับ
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วเว้ย
เชียร์เกิร์ล
เอ้
อะไรอะไร
เวทฟิล
เฮ้ยแฟนที่เชียร์เกิร์ล
ดับ
ไหน
อย่า ดอกไปสองตัวพอแล้วเปลือง
เฮ้ยตองนี้กล้องกล้องนี้ต้องเปิดได้ข่าวอีกสีอีก
จะเบ
เป็นมาดูเซ่อีกแล้วครับ
อุ้ย
เออฮาปี้นะใครอยากได้นะขายเลยเขาบอกขายเลย
ฮาปี้
ครับปีดับไม่ปี
โอ้ยเอา
วิ่งวิ่งวิ่ง
บี้บี้
ปีโอปีแม่งนี่
เออสักทีหน่อย เห็นไหมคุณเห็นเมื่อกี้ไหม
บัวขาว
ขอบสักๆนิดหน่อย
มาโตเซ่เยอะจังนะครับ
มาแล้วครับ
เสร็จ
เดทอันอันติแล้วอันติ
คุณเห็น
เบอร์ละทุกคน
เราบอกแล้วคุณเห็นไหมขอบสัก
ไหนคุณเอาบล็อกแรกมาดูดิ
ไหนลองร่อนดิ
ของเก่า
ๆถือกล้องดีๆไอ้ไม้
เฮ้ยไปจับจับ อย่าจับทั้งใบอย่างนั้นดิ
โอ้โหเสียหมดเดี๋ยวเป็นรอย
ขอให้จับจับข้าง
อดใช้อีก
มึงก็ไม่ใช้อยู่แล้ว
ก็จะใช้
พี่ดอก
สะสม
ต่อไปแล้วขายด้วย
ขาวนะขาวนะเบอร์ตัวที่สี่ของบ้านนะครับ
อีอี
พ่อ
คุณเห็นไหม
ไม่เห็น
ขอบสีดำ
อ่ะ
ฟอยด้วย
อ่ะแล้วไง
จะเออเออเชีย
สตันแป๊บ
อ้าว
อะไรเหรอ
พลาดพลาดพลาด
ดาไฟได้เชียร์เกิลเลย
ยุ่งจุงเบยนะมึง
ผมอยากได้อ่ะ
ไม่ให้อ่ะ ซุปเปอร์แรบ้านใครเขาให้กันกูนี่ไง
อะไร
เพราะมึง <laughs> มันเป็นการขยะเว้ย
บอก บอกยังไม่ให้เลยแม่ง drop ร้อยห้ามาอีกแล้วครับร้อยห้าตัวที่สอง กูเครียดนะครับ
อันใต้ก็เหรอ
มีเขียนอะไรไว้กันไว้กัน
กูเครียดนะครับเนี่ยได้ร้อยห้าสองตัว
ในอันตีอ่ะ
เดี๋ยวมึงดูจะร้อยเจ็ด holo อีกตัวนึง
ตัวเดียวกันไหม
คนละตัว
ประตัว
ตัวเดียวกันเว้ย
นี่ซองต่อไปมาแล้ว
ร้อยห้าเหมือนกัน น่ะ เลขอยู่ที่นมอ่ะ
อันต้าอีกหนึ่งใบนะครับขอเป็นร้อยเจ็ดนะครับ เพราะเราเปิดเพื่อร้อยเจ็ดอย่างเดียวโอ้มาแล้วครับซุปเปอร์
อะไรครับทำอะไรได้
มึงไม่บอกครับ
อ้าวตัด เบอร์ครับ
อย่าแตะครับอย่าแตะครับโดนตบ
แล้วคุณไม่แตะครับ
จะแตะครับมีปัญหา
อีอี
ก็โดนตกครับ
มีอะไรเอ่ย
อะไรเอ่ย
เนี่ยแล้วคนที่ดูเขาบอกทำไม B.shop วุ่นวายจังวะ
เจ้าเมื่อกี้ไง เฮ้ยบัวขาวอีกแล้ว
ได้หรอกมึงอะ
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยหนักปะ
ไอไอตัวโรคจิตเนี่ยเกะกะกัน
พวกบ้าความเอาเอ็หน้าเป็นอย่างนี้นะครับ
พวกโมเอะหน้าอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวอย่าให้ทาติดหน้านะครับ
ฮะ
บ้าครับ พาเย็นดี
ใครเห็นเฟซในทูล่อนะแบนแน่เลย
บ้าลิลิน
เออนั่นแหละ มีสาว
มีลิลี่มีคนใจเยอะแยะไป
เอ้ยบัวขาว
เอกซีเลเวนไปที่สองครับในที่สุดเราก็มีใช้ทันที
นี่คุณเปิดได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
สอง แต่เราเครียดกับ บี เค มากเลยใครสั่งซีรีส์ บี เค นะพร้อม เอช ซี นะขาย
เอฟซีมีตัวเดียวถึงได้
ไปหาเปิดอาคาร
ซีมีเป็นสิบว่ะ
เอ็กคาลิเบอร์
จน
ฮาพี่ชินลี มาโพให้หน่อยดิเน็ตบ้านกูช้ามากเลย เปิดที่ B.shop นะเปิดที่หน้าร้าน B.shop นะถึง B.shop จะไม่มีตัวตนก็ตาม
อ๋อ จะพูดทำไม
เอาฟิชตัวที่สี่ตัวที่สี่ตัวที่สี่
เฮ้ยลิเชเกิล ดับ
แมวแล้ว มันบอกขอเก็บไว้เป็นบุญมั้ง
บุญ บุญนี่ไข่วะ
ไม่ใช่พ่อกู
อืมเหลือซุปเปอร์อีกสองอันต้าอีกหนึ่ง holo อาจจะได้อีกซึ่งโรคจิตอยู่แล้วได้
ให้คนนึกว่าในไก่
holo มันเครียดตรงนี้มากเลย
ทำอะไรได้
ไม่รู้ไม่สนกูรำคาญกูจะ rank up ร้อยเจ็ดจงเจริญ
เฮ้ยกูสตันแป๊บ
ลาดิวุฒลาดิวุฒ ใจเสร็จไม่ได้ เบื่อฉลามตัวนี้มากเลยใครได้มันไปทิ้งที
ชักประเทศมาหัวแพ้
ยา
อ๋องั้นจะพูดทำไมอ่ะ
บน ทำไมอ่ะ
พ่อมาจะโดนด่านะ
ก็ว่างั้นแหละ นานเหรอ เพิ่งทำงานเสร็จเมื่อกี้
เครื่องบินมีหางด้วยเหรอวะ
เออมีเป็นพ่อ
เอ้ยเทศจับไปดิ
เออจับซองไปดิเออ ที่นี่ลมแรงไปหน่อยไม่ไม่ได้เปิดในบ้านเหมือนคนอื่นนั่นไง
อะไรเหรอ
โคบี
เฮ้ยโอ้ซุปเปอร์
อย่าแตะโอ้โหงอเลยอุ้ย
กูไม่ได้แตะขนาดมึงอะไรแตะเต็มเลย
เกะกะ
กล้องเป็นรอยเลยมึง
พอเกี่ยว
เอาออก
ยี่ห้าเป็นรอย
กล้องกล้องกล้อง
ยี่ห้าเป็นรอยเลย
ไอ้กล้องมันไม่ได้กดไลค์ B.shop ไม่รู้หรอก
ไม่รู้เว้ยรอยแม่งเยอะ
มาอีกแล้วครับดาร์คไปที่เชียร์กดตัวที่สอง
ยี่ ยี่
เครียดมากครับร้อยเจ็ดตัวสุดท้ายขอให้ได้
แม่งเปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอ
มันฟอย
อันนี้ซุปเปอร์ไม่ไม่ต้องการนะผมต้องการใบนี้ครับ
ได้กี่ตัวร้อยเจ็ดอะ
ร้อยเจ็ดได้ตัวเดียวโพโล
เจ็ดโด
ผมตัวที่สอง
กล่องแรกไม่ได้ถ่ายคลิปว่าเพิ่งถ่ายกล่องที่สอง
สีม่วงนะสีม่วง สีฟ้าสีเหลือง
เฮ้ย rank up rank up ขอ rank up
อย่าเสียเวลากับ rank up rank up นี่ต้องรอคาวร้อยเจ็ดก่อนเดี๋ยวค่อยหาซื้อแยกใบเอา กูขอร้อยเจ็ดก่อนตอนนี้กูขอร้อยเจ็ดก่อน งั้นกาแล็กซี่อด กาแล็กซี่จะเน่า
เฮ้ยผมไม่เห็นการ์ดเลยอ่ะ
ไม่ต้องดู
ดูคลิปเอา
เออไปดูในคลิปเอาในคลิปก็แค่ไม่เห็นกันแหละ
ไอ้เฮียมันจะรีบไปไหน
ถ้าถามว่าทำไมมือมันเยอะจังบอกว่าเด็กลกมาก
เชียวเนี่ยฮัปปี้เพจ
เฮ้ย
เอามือเอามือแสนกี่กาดูนี่งอเนี่ยซุปเปอร์งอเนี่ย สาม
งองอไม่ใช่ของกู
ไม่งอ
ห้าตอนสุดท้าย สี่นี่หว่าใครนับห้าห้าเออบอกห้าไม่เชื่อ
เอา จิก
คือพ่อ
จิกไม่ใช่พ่อกู
ตัดห้าเลยตัดห้าเลย
ตัดห้าให้ไหนตัดซอง
ถุย
กล้องกูกล้องกูกล้องกล้องกล้อง
ไอ้กล้อง
ถ้าไม่กดไลค์ B.shop มึงตาย
โดนฟาโรดา
ร้อยเจ็ดร้อยเจ็ด
ป่าไป เห็นแล้ว
เห็นอะไร
เห็นการ์ด
กัดพ่อ
การ์ด
การไม่ใช่พ่อกู
การ์ดอยู่ในซอง
อะ
เฮ้ยแวบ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 
แหละแฟบแฟบแฟบไปเลย
อ่ะใครจะแพบ
ใครเจอเฟซธรรมดานะแบนแม่งให้ดีรำคาญ
ตามธนาคารนะ
เพราะตอนช็อคเวฟกันติโอโหลดแล้วเจอแม่งแบงแม่ง
เฮ้ย
คอสโซ
ร้อยเจ็ด
คอสโมแบเซอร์
ร้อยเจ็ด เห็นแวบไหมคุณคุณเห็นแวบไหมใช่เราเห็น
อันต้าอันต้า
อันต้าครบแล้ว
หมดแล้ว
ครบแล้ว
พี่ที่เหลือดูด้วย
ดูดิ
ว้าเสียดายจัง
เฮ้ย
คอนเฟิร์ตเลยอ่ะ
การ์ด
โอเคครับการเปิด complete ครับอันต้าครบอันติไม่ครบ
เดี๋ยวมึงมึงถอย
อย่าแต่อืมคอบินแล้วเนี่ย พอ